บรรยากาศคลองน้ำในคูเมือง ด้านประตูช้างเผือก เมืองเชียงใหม่ก็ยังมีเมฆปกคลุมอยู่ครับแต่ฝนก็ยังไม่ตก หมอกควันก็ยังเยอะอยู่ บรรยากาศคลองน้ำในคูเมือง ด้านประตูช้างเผือก เมืองเชียงใหม่ก็ยังมีเมฆปกคลุมอยู่ครับแต่ฝนก็ยังไม่ตก หมอกควันก็ยังเยอะอยู่ บรรยากาศคลองน้ำในคูเมือง ด้านประตูช้างเผือก เมืองเชียงใหม่ก็ยังมีเมฆปกคลุมอยู่ครับแต่ฝนก็ยังไม่ตก หมอกควันก็ยังเยอะอยู่ บรรยากาศประตู ประตูช้างเผือกนะครับ ช้างก็ตอนนี้ก็กลายเป็นช้างเหลืองช้างชมพู สีน้ำเงินก็มี ตอนนี้ก็มีเมฆมาก แต่ฝนยังไม่ตก หมอกควันก็ยังปกคลุมอยู่ ดูดอยสุเทพไม่ค่อยเห็น บรรยากาศประตู ประตูช้างเผือกนะครับ ช้างก็ตอนนี้ก็กลายเป็นช้างเหลืองช้างชมพู สีน้ำเงินก็มี ตอนนี้ก็มีเมฆมาก แต่ฝนยังไม่ตก หมอกควันก็ยังปกคลุมอยู่ ดูดอยสุเทพไม่ค่อยเห็น บรรยากาศคูเมืองตรงแจ่งสีพรมนะครับ แจ่งสีพรม ในคลองก็เต็มน้ำไว้ หรือเพื่อรองรับ งานสงกรานต์ บรรยากาศคูเมืองตรงแจ่งสีพรมนะครับ แจ่งสีพรม ในคลองก็เต็มน้ำไว้ หรือเพื่อรองรับ งานสงกรานต์ บรรยากาศคูเมืองตรงแจ่งสีพรมนะครับ แจ่งสีพรม ในคลองก็เต็มน้ำไว้ เพื่อเพื่อรองรับ งานสงกรานต์ บรรยากาศคูเมืองตรงแจ่งสีพรมนะครับ แจ่งสีพรม ในคลองก็เต็มน้ำไว้ เพื่อเพื่อรองรับ งานสงกรานต์